เทปนี้สำหรับชาวราศีพฤกษ์ประจำปี 2568 ค่ะ และในช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าหากว่าชาวพฤกษ์มีแต่ความฝัน อะไรอะไรก็จะไม่สำเร็จเลยค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสโคจรทับลัคนาเกิดตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 เรื่อยไปถึง 13 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวความคิด แต่เป็นความคิดแล้วต้องลงมือทำค่ะ ถ้าใครคิดอย่างเดียว ฝันอย่างเดียว มีแต่โปรเจกต์อย่างเดียว ไม่สำเร็จค่ะ และในปี 2568 คุณมีไพ่สามไม้ขึ้นที่ตำแหน่งเจ้าชะตาค่ะ เป็นสัญญาณบอกว่าเจ้าชะตากำลังวางแผนสำหรับอนาคตในระยะยาวค่ะ หรือถ้ามีโปรเจกต์โครงการโครงงานอะไรต่างๆในปีนี้แล้วเริ่มลงมือทำมันก็จะไปประสบความสำเร็จอย่างน้อยใช้เวลาประมาณภายใน 3 ปีข้างหน้าจากนี้ไปค่ะ ปีนี้ชาวราศีพฤกษ์จะรู้สึกว่าคุณมีอิสระในการวางแผนให้กับอนาคตของตัวเองมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ สามไม้ขึ้นมาในขณะที่มฤตยูยังคงทำงานในจุดเกิดของชาวราศีพฤกษ์อีก 5 ปีค่ะ หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ หรือไม่ก็ชีพจรลงเท้าตลอดทั้งปีค่ะ แต่คุณมี8ดาบขึ้นที่ตำแหน่งตนุหรือตำแหน่งความคิดค่ะ อาจจะมีบางอย่างมาสกัดกั้นความตั้งใจของเราทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือไม่ก็หวาดกลัวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ8ดาบเขาเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะท้าทายความแข็งแกร่งของจิตใจมนุษย์ค่ะ แต่เมื่อคุณมีสามไม้ขึ้นที่จุดเจ้าชะตานั่นหมายถึงว่าตราบใดที่คุณมีความรักมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสามไม้8ดาบมาในขณะที่ดาวพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายราศีพอดีเลยค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีพฤกษ์ที่กำลังตกอยู่ในสภาวะวิตกกังวลทุกข์ใจ หรือหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ คุณกำลังจะพบแสงสว่างตั้งแต่ 13 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ แต่ก็ต้องไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมฤตยูอีกยาวๆถึง 5 ปีค่ะ แต่เมื่อคุณมีสามไม้ทำงานในจุดเจ้าชะตา 8 ดาบในภพตนุ และอัศวินไม้ในภพการเงิน ภายใต้อิทธิพลของมฤตยูที่ทับจุดเกิดและเดินโคจรวิปริตอยู่ในขณะนี้จนถึง 19 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ นี่คือสัญญาณบอกให้ชาวราศีพฤกษ์เตรียมตัวเตรียมใจเปลี่ยน mindset ค่ะ และในช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าคุณมองปัญหาเล็กๆ เป็นเพียงแค่ขยะที่คุณเก็บเอาไว้ใต้พรม ในปีนี้คุณอาจจะเจอเรื่องที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราค่ะ และเรื่องนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพ การงานหรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ และในส่วนที่เป็นช่องทางการเงินรายรับ คุณมีอัศวินไม้ทำงานอยู่ในภพกดุมภะค่ะ นี่คือสัญญาณบอกว่าชาวราศีพฤกษ์จะมีโครงการมีไอเดียมากมายก่ายกองผุดขึ้นมาอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นในปีนี้ค่ะ และไอเดียนั้นก็จะเป็นไอเดียที่ไปเกี่ยวข้องกับช่องทางการเงินใหม่ๆด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนของคนขี้โมโห อารมณ์เสียใจร้อนและคิดเร็วทำเร็วค่ะ หรืออีกมุมมองหนึ่งก็คือคุณอาจจะเสียเงินเพราะอารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ นอกจากอัศวินไม้ในภพการเงิน คุณยังมีห้าไม้ในภพปุตตะ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวกับอารมณ์ล้วนๆค่ะ ไพ่คู่นี้สะท้อนให้เห็นว่าอารมณ์ส่งผลต่อการเงินของคุณมากกว่าที่คุณคิดค่ะ ถ้าจะมองกันให้มันหลากหลายมิตินะคะไพ่คู่นี้สามารถจะมองได้อีกหลายมุมค่ะ เช่น คุณอาจจะกำลังวิตกร้อนใจเกี่ยวกับเส้นทางการเงินหรือว่ารายรับค่ะ หรือคุณอาจรีบร้อนที่จะจัดการกับปัญหาการเงินด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ คุณอาจสูญเสียเงินทองหรือว่าทรัพย์สินเพราะความใจกว้างของตัวเองค่ะ ชาวราศีพฤกษ์ยังมี9ดาบทำงานอยู่ในภพลงทุนด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าการลงทุนคือความเสี่ยงค่ะ สำหรับนักลงทุนมีความเป็นไปได้ค่ะว่าคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าการลงทุนของคุณอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ หรือบางคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังตกอยู่กับสถานการณ์การเงินที่ติดลบ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว9ดาบเนี่ยหมายถึงการคิดมากเกินไปค่ะ แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะสำหรับเรื่องที่คุณกำลังวิตกกังวลอยู่ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าจากหน้าไพ่ทั้งหมดชาวราศีพฤกษ์มีไพ่ดาบขึ้นเยอะมากในปี 2568 ไม่ว่าจะเป็น8ดาบในภพตนุ 4ดาบในภพอริ 9ดาบในภพปัตตนิ 10ดาบในภพมรณะ และ7ดาบในภพสุภะค่ะ ถ้ามองในแง่ของปัญหาเราคิดว่าคุณกำลังเจอปัญหาที่มันเหมือนปมหลายปมที่ผูกต่อๆกันไปค่ะ คือแกะปมนี้หลุด อีกปมหนึ่งมันก็ยังต้องแกะต่อ พอแกะปมต่อไปหลุด มันก็ยังมีอีกปมหนึ่งที่เราต้องตามไปแกะต่อแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ และจำนวนไพ่ดาบที่ขึ้นในปีนี้นะคะ มีมากถึง1ใน3ค่ะ นั่นก็อาจจะหมายถึงว่าชาวราศีพฤกษ์มีปัญหาบางอย่างที่อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขตลอดทั้งปีค่ะ และในบางคนก็อาจจะมีปัญหาการเงินการงาน ปัญหาครอบครัวและสุขภาพเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ และคุณพฤกษ์คุณมีราชาไม้ในภพกัมมาและอัศวินเหรียญในภพลาภะค่ะ ไพ่คู่นี้เป็นคู่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยค่ะ อัศวินไม้ในภพการเงิน ราชาไม้ในภพกัมมาและอัศวินเหรียญในภพลาภะเป็นโครงสร้างของคนที่คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหรือกำลังมือขึ้นค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ชาวพฤกษ์วัยที่2อายุไม่เกิน24 ปี ตามมาด้วย 35 46 47 57 58 68 69 79 80 ค่ะ คนในกลุ่มนี้จะได้รับอานิสงส์จากการที่ดาวพฤหัสท่านจรเข้าทับจุดการเงินค่ะ และถ้าหากว่าดาวพฤหัสของท่านใดโคจรเป็นเดชศรีมนตรี รับรองการันตีเลยค่ะว่า คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในปีนี้ค่ะ และในความเป็นจริง ชาวราศีพฤกษ์จะโชคดีติดต่อกันถึง 5 ปีค่ะ อัศวินเหรียญมาในขณะที่ดาวพฤหัสกำลังจะโคจรขึ้นทับจุดการเงินของชาวราศีพฤกษ์1ปีเต็มๆ ตั้งแต่ 13 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปค่ะ ในขณะที่ภพการเงินของชาวราศีพฤกษ์ปีนี้มีไพ่อัศวินไม้ทำงานอยู่ค่ะ นี่คือโครงสร้างของคนที่ได้เวลารวยค่ะ ความมุมานะเพียรพยายาม ความวิริยะอุตสาหะ ความบากบั่นอดทนที่คุณสะสมมาเป็นเวลานาน จะพาชาวราศีพฤกษ์ไปพบกับความสำเร็จในที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นพนักงานประจำที่มีรายได้เสริมมากกว่าเงินเดือนค่ะ โอกาสของความก้าวหน้าอาจเป็นถึงเจ้าคนนายคนในปีนี้ค่ะ หรืออาจผันตัวเองไปเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ถึงแม้จะเป็นพนักงานประจำก็ตามค่ะ ก็จะมีงานอย่างอื่นด้วยที่ได้ชื่อว่าเราเป็นเจ้าของค่ะ และด้วยอิทธิพลของมฤตยูที่ก่อลัคนาเกิดอยู่นั้น อาจจะทำให้ชีวิตของชาวพฤกษ์มีความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย เนื่องจากงานเป็นเหตุก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีความคิดอยากทำธุรกิจของตัวเองมาตั้งแต่ปีที่แล้ว มาปีนี้อัศวินไม้ เจ็ดดาบ และราชาไม้ เป็นโครงสร้างของคำว่าพร้อมลุยค่ะ ดังนั้นชาวพฤกษ์ที่คิดจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณสามารถที่จะลงมือได้เลยค่ะ เนื่องจากราชาไม้ในภพกัมมะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและทำงานเก่งมากค่ะ ความสำเร็จอาจจะไม่ปังสร้างยอดถล่มทลาย แต่ว่าเหนื่อยสุดๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่ต้องผลิตสินค้าเอง คุณจะมีออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆค่ะ แต่ในจุดได้ย่อมจะมีจุดเสียเช่นกันนะคะ เพราะว่า9ดาบในภพปัตตนิมันคือเรื่องของการลงทุนหุ้นส่วนคู่สัญญา 10 ดาบในภพมรณะคือการสูญเสีย 7 ดาบในภพสุภะคือเรื่องของความไม่ชอบมาพากล และยังตามมาด้วย The Lover ในภพวินาศ มันหมายถึงทัศนคติบางอย่างที่อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ มีช่องว่างเกิดขึ้น มีความห่างเหินเกิดขึ้น โครงสร้างนี้เป็นไปได้ว่าเราอาจจะโดนหลอกค่ะ โครงสร้างนี้ยังต้องระวังคำพูด การใช้อารมณ์แล้วก็เอกสารค่ะ เมื่อไหร่ที่มีประเด็นของปัญหาเกิดขึ้น เมื่อนั้นคุณจะต้องดูต้นสายปลายเหตุให้ละเอียดรอบคอบ มองให้ถึงต้นตอของปัญหาซะก่อน ก่อนที่คุณจะเอะอะโวยวายหรืออาละวาดค่ะ แต่ถ้าถามถึงคนที่ดีลงานด้วยแล้วจะประสบความสำเร็จก็คงจะหนีไม่พ้นคนที่มีบุคลิกลักษณะเป็นผู้ใหญ่ ผิวสองสีค่อนข้างขาวสูงผอมหรืออ้วนก็ได้ค่ะ ถ้าเจ้าชะตาราศีพฤกษ์เป็นผู้หญิง ปีนี้คุณจะเป็นผู้หญิงที่บ้างานเอามากๆค่ะ คุณจะเดินทางไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำโดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีพฤกษ์ที่มีอายุย่าง 20 27 29 31 33 38 40 42 44 49 51 53 55 60 62 64 66 เป็นต้นค่ะ ชาวราศีพฤกษ์ในกลุ่มนี้จะต้องระวังนะคะ เพราะอาจจะเจอข้อผิดพลาดในอดีตกลับมาทำร้ายตัวเองค่ะ โครงสร้างของ9ดาบ 10 ดาบ และ 7 ดาบ อาจจะทำให้เจ้าชะตาราศีพฤกษ์มีความคาดหวังกับอะไรบางอย่างสูงเกินไปค่ะ คุณอาจจะค้นพบว่าการที่คุณเป็นมิตรกับคนอื่น แต่ทำไมคนคนนั้นกลับไม่มีมิตรภาพกลับคืนมาให้เราค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อิทธิพลของ9ดาบ 10 ดาบ และ 7 ดาบส่งผลแรงมากค่ะ บวกกับชาวราศีพฤกษ์กำลังได้รับอิทธิพลจากมฤตยูที่ทับจุดเกิดอยู่ค่ะ และกำลังส่งแสงไปถึงเรือนที่ 7 เรือนปัตตนิซึ่งมี9ดาบทำงานอยู่ค่ะ คุณจะเจอคนที่เขาอยากให้คุณเห็นในแบบที่เขาอยากให้เห็นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในการที่เราเปิดเผยตัวตนของเราออกไป มันก็อาจจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ขึ้นได้ค่ะ นอกจาก9ดาบในภพปัตตนิซึ่งเป็นภพของคู่รัก คนรักคู่ครองโดยตรงแล้ว คุณยังมี5ไม้ในภพปุตตะซึ่งเป็นภพของอารมณ์ความรักความรู้สึกโดยตรง และยังตามมาด้วย The Lover ในภพวินาศค่ะ โครงสร้างนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา กลายเป็นคนที่ทำให้เราต้องเสียใจมากที่สุดในรอบ 12-18 ปีค่ะ นอกจากนี้ชาวราศีพฤกษ์ต้องระวังคำพูดให้มากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่า9ดาบอยู่ในภพมรณะของลัคนาโลก และอยู่ในภพปัตตนิของลัคนาเกิดค่ะ9ดาบเป็นไพ่ที่เต็มไปด้วยพลังงานและคลื่นของความคิดค่ะ เวลาคนเรามีเรื่องให้ต้องคิดมากๆ บางทีอาจจะต้องหาทางระบายออกค่ะ เบาๆหน่อยก็อาจจะทำให้เราเป็นคนจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไปซะทุกเรื่องค่ะ ต่อให้คนฟังเขาอดทนมากแค่ไหนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นทะเลาะกันค่ะ คนขี้บ่นคือคนที่ไม่ยอมมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ ระวังค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์สะดุดหยุดลงได้ค่ะ9ดาบยังขึ้นมาคู่กันกับ10ดาบในภพมรณะและตามมาด้วย7ดาบในภพสุภะค่ะ อย่าตกใจนะคะ เพราะว่านี่คือโครงสร้างของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ และยังเป็นโครงสร้างของคนที่มีกรรมเรื่องคู่โดยแท้ค่ะ โครงสร้างนี้ต้องทำบุญค่ะ อาจจะปล่อยปลา เต่า หอยขม ปลาไหล ปลาหมอ หรือช่วยวัวควายที่กำลังจะถูกส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์ค่ะ หลังจากทำบุญแล้วเราก็จะรู้สึกได้ถึงความปลอดโปร่งโล่งใจค่ะ อาจจะไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันใกล้ แต่ว่าใจเราสงบทันทีค่ะ หลังจากที่เราทำบุญแล้วเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนค่ะ หนึ่งเลยก็คือเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่า 2. เราเป็นคนคิดมากไปไหม 3. เราเป็นคนช่างว่าช่างติ ช่างบ่น ช่างจับผิดคนไหม 4. เราเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหโกรธง่ายเกลียดง่าย ช่างเหวี่ยงช่างวีนหรือเปล่าคะ 5. เราเป็นคนที่มีความวิตกจริตสูง หรือว่ามีความหวาดระแวงในใจมากเกินไปหรือเปล่า ทั้งหมดนี้คือความเป็นไปได้ที่เกิดจาก9ดาบ 10 ดาบ 7 ดาบ ภายใต้อิทธิพลของมฤตยูที่กุมจุดเกิดค่ะ บวกกับอิทธิพลของราหูที่กำลังจะถีบตัวเองออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ค่ะ และจะเริ่มส่งผลถึงชาวราศีพฤกษ์ในช่วงวัยที่ 4 37-48 ปีค่ะ ชาวราศีพฤกษ์ในช่วงวัยที่ 49-60 ปีกำลังได้รับอิทธิพลจากราหูในมุมเล็งอยู่ค่ะ ราหูโคจรมาในรอบปีนี้นะคะ ส่งผลถึงชาวราศีพฤกษ์ในทุกๆ ช่วงอายุเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในช่วงอายุย่าง 22 33 44 56 66 เป็นต้นค่ะ คนในกลุ่มนี้กำลังโดนอิทธิพลของราหูทับจุดอายุอยู่ค่ะ คนในกลุ่มนี้จู่ๆก็อาจจะรู้สึกว่ากลับไปใช้ชีวิตโสดถ้าจะดีกว่าค่ะ แต่ด้วยความหมายแฝงของ 8 ดาบในภพตนุและ 9 ดาบในภพปัตตนิ มันคือเรื่องของการตัดไม่ขาดค่ะ และแถมยังมี 7 ดาบขึ้นที่ภพสุภะซึ่งเป็นบ้านของดาวเสาร์ค่ะ เสาร์หมายถึงยากค่ะ ดังนั้นปีนี้จึงอาจจะเป็นปีที่สับสนและยุ่งยากใจมากเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะค้นพบค่ะว่าความรักไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตของคุณเลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความรักความทุกข์จะทำงานค่ะสำหรับคนที่มีโครงการจะแต่งงานกันในปีนี้ถ้าเลื่อนได้ควรเลื่อนค่ะ ส่วนคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ต้องมีสติและอดทนสูงค่ะ เพราะจากโครงสร้างนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันว่ากำลังติดลบค่ะ เบาหน่อยก็แค่ทะเลาะทุ่มเถียงไม่เข้าใจกันค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่คุยกันไม่มองหน้ากันค่ะ บางคนก็อาจจะถึงขั้นแยกห้องนอน หนักกว่านั้นก็อาจจะถึงแยกบ้านค่ะ และอีกหลายคู่ก็คงจะเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤกษ์ประจำปี 2568 แฝงไปด้วยความลับ มีเรื่องเล็กๆเกิดขึ้นที่มันพร้อมจะบานปลายไปถึงเรื่องใหญ่ ๆ ด้วยค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันค่ะ แต่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤกษ์ถ้าขาดซึ่งสติและความอดทน คุณจะพบกับความยากที่จะ control และแก้ไขในที่สุดค่ะ และใด ๆ ก็ตามค่ะ ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์เรายั่งยืน จงหลีกเลี่ยงที่จะทะเลาะกันด้วยปัญหาเดิมๆค่ะ และต้องไม่เอาคำว่าต้องเลือกเข้ามาใช้ในชีวิตด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ชาวราศีพฤกษ์จะต้องจัดการกับอารมณ์ของตัวเองให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้ราศีพฤกษ์ในทุกๆคู่รัก ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ค่ะ ทางด้านสุขภาพคุณมี 4 ดาบในภพอริ 10 ดาบในภพมรณะ และ The Lover ในภพวินาศค่ะ การเดินทางเพราะงานหรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวอาจนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ให้ระวังเรื่องของอาหารการกินหรือเชื้อโรคที่มากับอากาศค่ะ อาจจะทำให้เราต้องล้มหมอนนอนเสื่อเป็นระยะเวลานานค่ะ ถ้ารู้ตัวว่ามีอะไรผิดปกติ ต้องไม่นิ่งนอนใจที่จะไปหาหมอนะคะ ชาวพฤกษ์มีโอกาสที่จะเจ็บป่วย เพราะทำงานแบบไม่ยอมหยุดค่ะ ใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ระวังเจ็บตัวซ้ำซ้อนค่ะ ระวังส่วนที่เป็นคอหลังบ่าไหล่เอวสะโพกด้วยค่ะ และต้องระวังโรคติดต่อที่มากับเพศสัมพันธ์ค่ะ ท้ายนี้ขอให้ชาวราศีพฤกษ์ทุกคนมีแต่ความโชคดีตลอดปี 2568 ค่ะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ